มาอีกคนแทค ภรัญยูโพสต์ถึงใบเฟิร์นนายอ่านแล้วจุกเลย แฟนคลับถึงกับใจหายอย่างมากเลยล่ะค่ะ เมื่อใบเฟิร์นพิมพ์ชนกและนายณภัทรคู่รักข้ามเฟรนด์โซน ต้องสิ้นสุดทางรักกลับมาเป็นเพียงสถานะเพื่อน โดยล่าสุดทางด้านแทค ภรัญยูหลังจากที่ทราบข่าวน้องทั้งสองคนก็ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวส่งกำลังใจให้ทันที โดยโพสต์ถึงสาวใบเฟิร์นว่า พี่เขียวรักก้านเสมอสู้สู้สู้เข้าใจทั้งคู่ ต่อมาโพสต์ภาพนายใบเฟิร์นพร้อมข้อความบอกว่า จะยิ้มรับมันว่าในใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้าย ทุกสุขที่เราพบผ่านมันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมาน แม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไป กอดไว้ทุกความหมองหม่น ไม่ว่าจะร้ายดีชีวิตยังคงสวยงาม รักทั้งคู่เข้าใจทั้งคู่เป็นกำลังใจให้เสมอ ถ้ามันจะเป็นเนื้อคู่สักวันเวลาเดี๋ยวมันจะเหวี่ยงกลับมาเจอกันอีกครั้ง นอกจากนี้หนุ่มแทคนั้นก็ได้ตอบชาวเน็ตด้วยความจุกอกบอกว่า เข้าใจมันจุกเลิกกันทั้งที่รักกันโคตรเจ็บ ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เข้มแข็งและเดินหน้าต่อนะคะ ยังไงก็ขอให้พบเจอแต่เรื่องราวดีๆค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ